มา ก็สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PhotoExe กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ อย่าเพิ่งสงสัยว่าเป็นคอมนะครับ ถ้าเกิดอันไหนมี Wi-Fi อ่านี่เป็นคนไทย ไม่เป็นไร เราเป็นคนพิเศษไม่มึนง่ายๆหรอก โอเคครับก็เอา option ปรับปุ่ม มีต้องปรับปุ่มอะไรอีกไหม Gameplay ดี เอฟ จี เค ปรับแล้ว อัพสโกก็ถูกแล้ว save frame ปรับยังอ่ะ ยังไม่ปรับนะ save frame อ่ะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปรับตอนนี้ไปเลย Story Mode มีกันทั้งหมดอยู่ห้าเพลง มีเพลงพวกนั้นไปแล้ว Probation กับ Dead Parade มา ดูซิว่าอีกสองเพลงที่เพิ่มเข้ามา จะจะเป็นอุดคนเดิม หรือว่าเปลี่ยนเฟส ปิ๊บ นี่ไงเพลงที่คุ้นเคยของเรา เพลงที่คุ้นเคยของเรา เดี๋ยวการสคริปต์จบเพลงที่สามไปเลยนะ มามาดูเนื้อเรื่องกันต่อ มาดู ที่ผมไม่ข้ามไปตอนจบเพลงสามเลยก็คือ ให้ดูเนื้อเรื่อง บิ๊บบุ๊บ อันนี้แปลไม่ค่อยได้ แปลไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ บิ๊บบูบบุ๊บบิ๊บบูบ พูดภาษาอะไรของบอยเฟนบุ๊บบุ๊บ นี่แกไร้ทัดช้าใช่ไหม บอยเฟนนี่ไงก็คือเป็นการพากไง อ่ะ ไปดูเนื้อเรื่องต่อไปได้เลย มาดู cutscene อันที่สามกันเลย มาดู cutscene อันที่สามกัน เดี๋ยวโหลดนานจริง นี่ บิ๊บบุ๊บ หมวดคนไทย แต่ก็ยังทำให้เหมือน Friday Night Funkin' ทั่วไปโดยการใส่ภาษาอังกฤษเข้าไป เอาไป ไปกันเลย แต่ลูกศรเขาไม่หมุนเนาะ ให้ดูกัน ลูกศรเขาไม่หมุนน่ะ เอาละครับก็ผ่านแล้วนะครับสำหรับ Punishment บอกเลยว่าเพลงนี้ยากนะ เพราะว่า อีกอย่างนะ มันคือเพลงดักสแปมชั้นดีเลยนะ มันดักสแปม มันคือจุดดักสแปมชั้นดี อ่ะร่างที่สี่มาแล้ว เอา girlfriend ฟื้น ฟื้นสิ ฟื้นสิ girlfriend ฟื้น
Three, two, one, go!
เอาเดี๋ยวพลาดไม่ได้หรอ พลาดไม่ได้ เดี๋ยวก็มาแหลกอาจจะกดแล้วอ่ะ จะกดแล้วแต่แต่มันกลับ ดันไปโดนปุ่มอะไรก็ไม่รู้ อ่ะกดใหม่แล้วกัน อ่ะต้องกดให้โดนนะ ถ้าเกิดอ่ะท่อนไหนมีสามอันแล้วก็มีบวกไปด้วยผมจะสแปมแล้วกัน แต่ยังมีท่อนนี้มาอีกเหมือนเหมือนโลฟี่เลยอะถ้าพลาดแล้วก็คือ ไปเลย ก็คือถ้าพลาดแล้วคือไปเลย นี่ไปดูโลฟี่มาใช่ไหมเนี่ย อ๋อ กดเกือบไม่ทัน โอ้โห เริ่มจิตใจมันอยากสแปมก็ แล้วเนี่ย รู้ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าอันนี้ต้องกดด้วย ก็คือแต่แต่ว่ามันโดนไปปุ่มมันมันมันไปโดนปุ่มอื่น อ่ะอ่ะเป็นไงเจอไมค์เข้าไป เจอไมค์แบบพิเศษเข้าไป น่าจะไปฟาร์ม item น่าจะไปฟาร์ม item อะไร น่าจะไปฟาร์มไมค์อะไรบางบางอย่างนี่แหละ มันมันถึงทำให้หลบทุกอย่างได้ เป็นไง อ่า อ่าโดนเลยโดนโดน นี่นี่ไปดูโรซี่มันใช่ไหมเนี่ย นี่ไงกดโดนสักตัว กดโดนสักที ห้ามพลาดเลย ตัวนี้นี่คือห้ามพลาด ถ้าพลาดนี่ก็คือจะโดนดันหลอดเลยทันที จะโดนดันจนมิดเลย เอ้ย ดักสแปมอีก เอาหยุดแล้วเหรอจบแล้วเหรอหยุดแบบนี้เอา ลูกศรหาย เอาลูกศรกลับคืนมา โอ้โหลูกเล่นลูกเล่น โอ้โหต้องสแปมแล้วจังหวะนี้ หยุด เดี๋ยวแถมเพลงยังดักสแปมอีก นี่ไงดันกลับมาแล้ว ดันกลับมาแล้ว อ่าเรากด นี่อย่าอย่าเอาลูกเล่นแบบนั้นมาเล่นอีกนะ โซยซะซะเกือบมิดหลอดอะโซยซะเกือบมิดหลอดอะอย่าเอาลูกเล่นนั้นมาเล่นอีกนะโอ้โห กดเกือบไม่ทัน อย่ามาแบบแจ็คโน้ตนะ กดเผื่อกดไม่เผื่อกดไม่โดน จบแล้ว เอาปาขวานได้เหรอ เอาเราฟื้นขึ้นมาเหรอ ฟื้นขึ้นมาเป็นร่างห้า
Three, two, one, go!
เอาแล้วก็มีอันเดียวด้วย อ่ะเริ่มแยกกันแล้ว เดี๋ยวลูกเล่นลูกเล่นลูกเล่น มาถึงนี้ก็ลูกเล่นเลยนะ เดี๋ยว นี้น่าจะห้ามกดแน่นอน เดี๋ยวลูกเล่น ดูลูกเล่นของมันให้ดี
Three, two, one, go!
แล้วมันก็ยังเอาไปทับกันอีกนะ นี่ขนาดต้องสแปมเลยนะ อ๋อ ก็โน้ต มีโน้ตห้ามกดด้วย ถ้าเกิดไม่กดจะโดนดันมาเลย โอ้ โดนดัน เล่นไม่ไหวอ่ะ
Three, two, one, go!
อ่ะ เล่นไม่ไหวจริงๆ เล่นไม่ไหวจริงๆ นี่ นี่ทำให้คนเล่นหรือเปล่า บอกเลยนะว่าไม่ได้ทำให้คนเล่น ก็คือลูกเล่นมันสับสนมากอะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะกดไปเพื่ออะไร แล้วจะกดนี่ไปเพื่ออะไร
โอเคในเมื่อตอนนี้เก้าอี้ทั้งหมดก็เต็มหมดแล้วก็ถึงเวลาของความจริง
แบบล่างสุดยอดสู้ไม่ไหวเลยนะ
Three, two, one, go!
อ้าว ยังเอาลูกเล่นหมุนนี่มาอีก เดี๋ยว ลูกเล่นมันทำให้สับสน ลูกเล่นนี่คือทำให้สับสนเลย ต้องมี option ตรงไหนที่ที่ทำให้ไม่ไม่มีลูกเล่นแบบนี้ด้วย นี่ไปดูบ๊อบออนสลอดไม่ใช่หรอ มาหรือเปล่า นี่ไปดูบ๊อบมาหรือเปล่าเนี่ย ถึงเอาลูกศรลูกเล่นแบบนี้มามาด้วยเนี่ย
Three, two, one,
ไม่รู้จะปรับ option ให้ผ่านหรือเปล่า ไม่รู้ต้องไปตั้งปุ่มตั้งค่าตัวอะไรก็ไม่รู้ ไปแบบ speedrun เลย
Three, two, one, go! Three, two, one, go!
มันยากเกิน มันยากเกินไป ไปไปต่อเพลงต่อไปเลยนะ แต่เพลงพวกนี้กลัวว่าคลิปมันจะนานเกินไป อ่ะ เพลงสุดท้ายเลยเป็น Expurgation Wood Purgation นี่นะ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  อีไว ปา นานานะ ดูเหมือนดูว่าจะมีลูกศรแบบนั้นหรือเปล่า ดูว่าจะมีลูกศรแบบนั้นหรือเปล่า อ่าไม่ไม่มีงั้นก็สบาย เฮ้ยดักสแปมอ่ะ มันดักสแปม อบอบอบ ที่พลาดนี่เฉพาะได้ชิดเลยเฉพาะเลยนะ เชียเกะ นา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 นี่ ลูกเล่นนะลูกเล่นลูกเล่น นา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  เพลงเมื่อกี้นี่ทำให้คนเล่นหรือเปล่าอันที่มีลูกเล่นแบบนั้นอ่ะไม่รู้ทำให้คนเล่นหรือเปล่า นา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  ยังไงไม่มีลูกศรแบบนั้นนี่คือก็สบายเลย วงแหวนจีบัตไปติด กระเด็นไปอยู่ที่เมืองไทยเมื่อวงแหวนจีบัต กระเด็นติดไปอยู่ที่เมืองไทย ไปอยู่ที่ไทยติดไปอยู่ที่ไทยกระเด็นไปที่ไทย ปะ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  ไม่กลัวลูกศรแล้ว ปะปะดาดา ควรควรจะเป็นไร้ศรัทธามากกว่ามันมันถึงจะดูเข้ากัน สแปมใหญ่เลย ไม่มีพลาดไม่ต้องพลาดเลยแหละ แล้วก็ไม่มีทิกกี้ตัวนั้นมาดึงด้วย ดักสแปม ยังโชคดีเลยที่ไม่เจอ Exploration แบบมีลูกศรลูกเล่นแบบนั้น โชคดีจริงๆ คะแนนสี่แสนสี่กว่า อ่ะพอก่อน บาย